วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิมลใสนิ่มนวล นักข่าวรางวัลซีไรต์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ระบุบางส่วนว่า ขอบอกคุณพิธาไว้ตรงนี้ ในฐานะที่คุณเป็นบุคคลสาธารณะ ว่าคุณลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคนั้นดีแล้ว ไม่ว่าเจ้าของพรรคจะให้คุณออกหรือคุณสมัครใจออกเอง หากคุณยังเป็นหัวหน้าพรรคต่อไป คุณจะพาพรรคก้าวไกลลอยห่างจากตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ที่จะต้องมีภาพลักษณ์ก้าวหน้าทันสมัยทรงภูมิมากขึ้นทุกที่นั่นเพราะคุณอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ในทางการเมือง ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม มันเป็นผลมาจากคุณหิวกระแส รอกระแสและหลงกระแส คุณโชว์การพูดภาษาอังกฤษซึ่งก็ดี โชว์ความหล่อให้สาวแก่แม่ม่ายและผู้ที่ชื่นชมคุณ เรียกคุณว่าท่านนายกรัฐมนตรี และหล่อมากเก่งกว่าใคร จนคุณหลงปลื้มและปรารถนาจะได้ฟังต่อไปไม่จบสิ้น แต่คุณไม่เคยโชว์ศักยภาพเรื่องความคิดความอ่าน ในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นรูปธรรมแม้แต่น้อย ที่พูดมาก็เหมือนคุณมาจากโลกอื่น เก่งแต่สร้างวาทะ และอยากบอกคุณอีกว่าคุณต้องออกจากอาการอินกับแคนดิเดตนายกเสียที่ มันจบไปแล้ว จบไปตั้งแต่คุณยืนกรานจะแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในสภาแล้ว ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นอะไรแล้ว และเลือกตั้งครั้งหน้าโอกาสที่คุณจะกลับมาเป็นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งอีกนั้นยากแล้ว คุณมีเสน่ห์จริง เสน่ห์ที่นักการเมืองอยากจะมี และจำเป็นต้องมีบ้าง แต่คุณใช้มันจนภาพลักษณ์ของคุณเป็นดารา ไม่ใช่นักการเมือง ที่มีคุณสมบัติของหัวหน้าพรรคและนายกรัฐมนตรีแล้ว แม้ผมไม่เลือกพรรคก้าวไกล แต่พูดในฐานะคนนอก ผมขอบอกว่าคนที่เหมาะกับหัวหน้าพรรคและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่าที่เห็นเวลานี้ก็คือนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกล และอยากบอกอีกว่าเขาเหมาะกว่าคุณกับธนาธรรวมกันเสียอีก เขานิ่งและพูดน้อย จึงมีภาพลักษณ์ของผู้รู้และสุขุม ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานของคนที่เป็นผู้นำค่ะ